สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ106กูรูทอล์กนะคะพบกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลเป็นประจำค่ะ ทุกวันอังคารถึงวันพฤหัสบดีช่วง 14:30 น.นะคะ เราจะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูของแต่ละวงการนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะนะกูรูด้านการท่องเที่ยวมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะเป็นนายกสมาคมการตลาดท่องเที่ยวไทยค่ะ คุณกิตติ พรศิวกิจนะสวัสดีค่ะพี่กิตติคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณอมรครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
วันนี้ประเด็นที่เราจะพูดคุยกันนะคะก็จะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะเพราะอย่างที่เราทราบกันว่าตอนนี้นะสถานการณ์โควิดก็เริ่มนะคะที่จะดีขึ้นแล้วนะคะคนออกมาเที่ยวกันมากขึ้น ประเทศไทยของเราเองตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามานะคะแล้วก็สิ่งที่เห็นเป็นปรากฏการณ์ชัดเจนนะคะนั่นก็คือนักท่องเที่ยวจากอินเดียค่ะคุณผู้ฟังคะซึ่งเราก็ทราบว่าอินเดียเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีประชากรมากเป็นอันดับ2ของโลกนะคะรองจากประเทศจีน ซึ่งตอนนี้อันดับ1เขาไม่ให้ออกไปเที่ยวนอกประเทศกัน อันดับ2นะฮะอินเดียเที่ยวได้นะฮะต้องถามนะฮะทางพี่กิตติด้วยว่าโดยภาพรวมของเราอะนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยนักท่องเที่ยวอินเดียกับการเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ต้องบอกว่าประเทศอินเดียนะครับ ก่อนช่วงโควิดเนี่ยนะครับ ก่อนปีโควิดก็คือปี 2562 เนี่ย ถือว่าเป็นประเทศดาวรุ่งเลยนะครับ ที่ประเทศไทยเองมองว่า อนาคตนะครับจะกลายเป็นเบอร์ต้นๆนะครับ เมื่อเทียบกับจีนนะครับ ด้วยอย่างที่พี่ONUMAได้เรียนนะว่าจำนวนประชากรของเขาเนี่ยกับประเทศจีนเนี่ยใกล้เคียงกันมากแล้วนะครับ คาดว่าอีกไม่กี่ปีนี้นักท่องเที่ยวต้องบอกประชาชนชาวอินเดียจะแซง ประชากรของจีนนะครับ เพราะว่าอัตราการเกิดใหม่ก็สูงกว่านะครับ
อืม
ดังนั้นประเทศไทยก็เลยไปมองโฟกัสที่อินเดียนะครับ อัตราการเติบโตของอินเดียตอนนั้นดีมากๆนะครับ เติบโตขึ้นมา เรียกว่าเทียบปีต่อปีเนี่ย 25% นะครับ แล้วก็มาลดลงในช่วงโควิดนะครับ
อืม
ตอนปี 62 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรามีนักท่องเที่ยวจีนนักท่องเที่ยวอินเดียนะครับ เข้ามาที่ประมาณเกือบ 2 ล้านคนนะครับ 1.96 ล้านคน นะครับ พอเจอโควิดเนี่ยก็เลยลดลงเหลือ
อืม
200,000 กว่าคน
อืม
นะครับในปี 63 นะครับ แล้วก็ลดเหลือแค่ 6,000 กว่าคนนะครับในปีที่แล้วนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยปีนี้นะครับ เทรนด์ของอินเดียเนี่ยกลับมาเร็วมากๆนะครับ ถ้าพูดถึงจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยต้องมองในช่วงของเดือน 5 เป็นต้นไป
ค่ะ
นะครับ เพราะว่า 5 เดือนแรกเนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวยังบินมาไม่สะดวกนะครับ จะมีการปิดในเรื่องของสายการบินอยู่
อือฮึ
นะครับ แต่ถ้าเรามามองตัวเลขที่เกิดขึ้นในช่วงของเดือน เดือนตั้งแต่เดือน5 6 7เนี่ยนะครับจะเห็นว่าเราทำตัวเลขได้ดีมากเลยนะครับกับทางอินเดียนะครับยกตัวอย่างเช่นในเดือน
ค่ะ
เราเดือนล่าสุดเลยละกันนะครับเดือนล่าสุดเนี่ย นะครับอินเดียเนี่ยเข้ามานะครับตั้งแต่วันที่1นะครับถึง31กรกฎาคมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตัวเลขประมาณ 98,000 คนเลยนะครับเกือบแสนเลยนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
หมายความว่าอะไรหมายความว่าเดิมทีที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ตั้งเป้าเอาไว้ว่าทั้งปีจะมีนักท่องเที่ยวอินเดียเข้ามา จำนวน 500,000 คนเนี่ย เรามั่นใจว่าทะลุแน่นอน นะครับแน่นอนเพราะว่าแค่เดือนหนึ่งเนี่ย
อืมค่ะ
100,000 แล้วก็ยังบวกเร็วด้วยนะครับเดือนที่แล้วก็ไม่กี่หมื่นคนขึ้นมาเป็น 100,000 คนแล้วเดือนนี้คิดว่าไม่ต่ำกว่า 120,000 คน
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ในปีนี้อินเดียเท่านั้นแค่อินเดียประเทศเดียวเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเกิน1ล้านคนครับอันนี้คือข่าวดีที่กำลังเกิดขึ้นครับ
ค่ะ แหมฟังแล้วก็ยิ้มออกหน่อยนะคะคราวนี้ในส่วนของอินเดียเนี่ยเรามองข้อมูลเก่านะคะต้องบอกคุณผู้ฟังทุกๆท่านแล้วก็ต้องถามพี่กิติต่อด้วยคือเราทราบมาว่าคนอินเดียที่เขา ร่ำรวยเขาก็จะแต่งงานกันเวอร์วังอลังการใหญ่โตแล้วก็ประเทศไทยเราก็เป็น destination หนึ่งที่เขาเดินทางมาแต่งงานก็มีข่าวนะฮะแต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่แน่ใจเพราะว่าคนอินเดียมีทั้งรวยมากปานกลางแต่ว่ารายได้น้อยจะเป็นส่วนใหญ่เลยหรือเปล่านะฮะคราวนี้กลุ่มเป้าหมายกลุ่มไหนที่เขา เลือกมาเที่ยวประเทศไทยของเราคะแล้วก็เพราะอะไรเขาถึงเลือกประเทศไทยคะ
ครับก็ต้องบอกว่าอินเดียเนี่ยมาเที่ยวประเทศไทยเราแบ่งได้เป็น6กลุ่ม นะ
อืมค่ะ
กลุ่มเลยนะครับเพราะว่าอินเดียมีจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นประเทศที่มีผู้ที่มีอายุต่ำกว่า25ปีเยอะมากนะครับ
อ๋อ
เป็นกลุ่มที่ทำเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่เคยเที่ยวต่างประเทศนะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเป้าหมายที่มาเที่ยวประเทศไทยเลยนะครับเราจะเรียกกลุ่มนี้นะครับในภาพรวมๆว่าเป็นกลุ่ม Millennial
อือฮึ
นะครับกลุ่มที่เป็น Millennial เนี่ยนะครับก็ เป็นเป้าหมายหลักเป้าหมายหนึ่งของไทยนะครับก็ถามว่ามาเที่ยวไหนมาเที่ยวกรุงเทพพัทยา ภูเก็ตกระบี่นะครับแล้วเขาก็ จะพักค่อนข้างยาวนะครับเพราะว่ากลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่เรียกว่าทำงานที่ไหนก็ได้นะเป็นกลุ่ม Remote Worker นะครับเพราะฉะนั้นเขาสามารถมาเที่ยวได้เป็นอาทิตย์ในขณะเดียวกันก็ยังสามารถทำงานได้นะครับอาจจะเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับหรือว่าเป็นกลุ่มที่เป็นแนวครีเอทีฟเป็นดีไซเนอร์นะครับก็เที่ยวประมาณ 6-7 วันเท่าที่เราเคยสำรวจมานะครับ
อืมค่ะ
มีความ เขาเรียกว่าอ่อนไหวในเรื่องของค่าเงินระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะว่ารายได้เขาไม่ได้เยอะมากนะครับ
ค่ะ
ก็ เมื่อไรก็ตามที่ค่าเงินเราแข็งเนี่ยนะครับกลุ่มนี้ก็จะเดินทางลดลง
อือฮึ
นะครับก็เน้นในเรื่องของความคุ้มค่าเป็นหลักนะครับแต่ว่ามาเที่ยวประเทศไทย
อ๋อ
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของนักท่องเที่ยวกลุ่ม Millennial กลุ่มนี้นะครับเพราะว่า
อืม
option ของเขาเนี่ยอาจจะมีไปเที่ยว สิงคโปร์นะครับคือถ้าอยากออกจากพื้นที่ของเอเชียใต้เนี่ยเขาจะหันมาทางฝั่งบ้านเราเนาะสิงคโปร์เวียดนามมาเลเซียแล้วก็ไทยนะครับแต่ว่ามาประเทศไทยเพราะว่า
ค่ะ อือฮึ
เราน่าจะมีความ เขาเรียกว่าผ่อนคลายในเรื่องอย่างเช่น ดื่มเบียร์ที่ชายหาดได้ซึ่งประเทศเขาอาจจะทำไม่ได้เลยเป็นต้น
อ๋อแล้วในส่วนของอะฮะค่าใช้จ่ายเมืองไทยนี่ถือว่า
นะครับ กลุ่มที่
อยู่ในประมาณที่เขาสามารถรับได้ไหมคะหรือว่าค่อนข้างจะสูงหรือว่าโอ๊ยค่อนข้างจะถูกมากเลยสำหรับเขาอะค่ะ
ครับก็ค่าใช้จ่ายในประเทศไทยเนี่ยเราถือว่านักท่องเที่ยวบอกนักท่องเที่ยวเขาตอบเองนะครับที่เราสำรวจเขาบอกว่าก็ใช้กันทริปหนึ่งเนี่ยก็ตกประมาณไม่เกิน20,000 บาทนะครับซึ่งก็ถือว่า
อืม
คุ้มค่ามากนะครับประมาณเลเซ25,000 30,000 บาทถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิงคโปร์ถูกกว่า
อา ใช่ๆอืม
เราถูกกว่าสิงคโปร์ ไม่ต่ำกว่า50%เลย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็มีความหลากหลายทั้งในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยว
ใช่
กิจกรรมการท่องเที่ยวมีธรรมชาติที่สวยงามนะครับนี่คือกลุ่มที่เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยที่เขาเข้ามากันนะครับตัวก้อนนี้ถือว่าเป็นก้อนใหญ่ที่สุดนะครับมีประชากรหลายร้อยหลายร้อยล้านคนที่เป็นกลุ่มนี้
อืม อืม
นะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีกลุ่มที่เป็น
ค่ะ
กลุ่ม Luxury เลยนะครับคนรวยที่อินเดียนี้เวลารวยเขาก็รวยมากเนาะคนรวยที่อินเดียเนี่ยก็ จะมา ท่องเที่ยวนะครับก็เป้าหมายหลักสุดเนี่ยก็คือ เป็นภูเก็ต นะครับสมุย
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็พวกเกาะพะงันนะครับแล้วก็จะมีหัวหินมีกรุงเทพนะครับก็
อืม
จะมาทั้งท่องเที่ยวช้อปปิ้งมาเรื่องของ wellness นะครับมาดูแล
สุขภาพอืม
สุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับมารับประทานอาหารดีๆซึ่งประเทศไทยก็มีอาหารแม้กระทั่งอาหารอินเดียที่คนอินเดียชื่นชอบนะครับ
ค่ะอาอืม
ในขณะเดียวกันอีกกลุ่มหนึ่งก็ luxury ก็จะมาตีกอล์ฟกัน นะครับตีกอล์ฟกันแล้วก็กลุ่มที่แต่งงานเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นเป้าหมายหลักอีกกลุ่มหนึ่งที่ดีมากๆเพราะว่าคนอินเดียเวลามากันเนี่ยเขามากันกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับประมาณ300ถึง400คน
อ๋อ โอ้โฮเหมาเครื่องมาเลยสิคะถ้าเกิด 300ถึง 400คนนี่
นะ เรื่องมาเลย ใช่ครับแล้วก็ปีนี้เราคาดว่าจะได้ไม่ต่ำกว่าสัก400กลุ่มแน่ๆนะครับก็คูณไปเลยนะครับพี่
เออ
อ่า
โอ้โฮ 400กลุ่มกลุ่มละ400คนคุณผู้ชมคะเป็น16,000ได้นะคะที่จะมา
<laughs> ใช่ครับ
เมืองไทยแล้วก็ใช้คนละ20,000ขั้นต่ำขั้นต่ำนะคะก็โอ้โฮไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะคะอืมแล้วส่วนมากที่เขามาเที่ยวกันอะนะอย่างที่เมื่อกี้นี้พี่กิติบอกว่าจะหนักแถวภูเก็ตนะหัวหินกรุงเทพแสดงว่าเขาชอบทะเลมากกว่าภูเขาเหรอคะหรือว่ายังไงคะ
อ่าใช่ครับที่ ต้องเรียนอย่างนี้ว่าอินเดียเนี่ยเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่แบบพื้นที่ใหญ่
ค่ะ
ใช่ไหมพื้นที่ใหญ่เพราะฉะนั้นเขาก็ชินกับการที่อยู่บนภูเขา
ค่ะ
<laughs> นะฮะ
อ๋อ
อยู่ที่สูงนะครับจะมีอยู่ไม่มากนักเองที่อยู่ริมทะเลอยู่แล้วอยู่ใกล้ทะเลอยู่แล้วเพราะพื้นที่เขาแบบเป็น
อืม
แหลมๆมาอย่างนี้เนาะเป็นแบบชมพูทวีปนะครับคนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในพื้นที่ค่อนข้างจะ
ค่ะ อา
ที่ไม่มีทะเลนะครับ
อือฮึ
อย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยนะครับที่ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับคนอินเดียก็คือว่า ในฝั่งบ้านเราเองนะครับฝั่งของผู้ประกอบการบ้านเราเองเนี่ยในโซนที่อยู่ทางเหนือเหนือทางภูเขาหรือทางอีสานเนี่ย
ค่ะ
เรายังไม่มี อาหารอินเดียรองรับ
อ๋อ
นะครับ นะครับเขาต้องการที่จะ request มาเลยบอกว่าลองช่วยหาโรงแรมหรือร้านอาหารใดที่มีอาหารที่ตอบโจทย์ของคนอินเดียซึ่งไม่ได้ยากมากนะครับเขาก็จะมีสูตรให้ว่าจะต้องมี1
อือฮึ
2 3 4 5นะครับก็จะมีโอกาสที่เราจะเปิดรับท่องเที่ยว ชาวอินเดียนะครับเช่นพื้นที่เชียงใหม่เนี่ยแต่ก็ผมเพิ่งไปเชียงใหม่มาก็มี ทางนักท่องเที่ยวก็อยากไปนะครับทั้งผู้ประกอบการเองก็สนใจตอนนี้ก็สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือหา flight นะไปลงที่เชียงใหม่
อ๋อบินตรงจากอินเดียไปเชียงใหม่อย่างงั้นใช่ไหมคะ
นั่นก็เป็น ใช่ครับใช่ครับ
นักท่องเที่ยวอินเดียเนี่ยเขามีสไตล์ เขาชื่นชอบอะไรบ้างคะถ้าเราจะทำการตลาด เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวอินเดียต้องทำยังไงคะ
ครับก็อันดับแรกนะครับ ต้องมีอาหารที่ตอบโจทย์เขานะครับอาหารอาจจะเป็นอาหารที่เป็นตามศาสนาที่เขามี
อ๋อ
requirement อยู่เนาะแล้วก็บวกนะบวกอะไรที่เป็นฟิวชั่นนะครับโชคดีตรงที่ว่าอาหารไทยกับอินเดียนั้นใกล้เคียงกันมากนะเราได้รับอิทธิพลอาหารไทยมาจากอินเดียเพราะฉะนั้นเนี่ยพวก
อืม
อาหารที่คนอิน
มัสมั่นอย่างงั้นเหรอคะ
แนวมัสมั่นแนวอะไรที่มีถั่วถั่วนะครับแนวอะไรที่เป็นเวจเทเรียนเนี่ย
กะทิ อืม
เราปรับนิดเดียวเองให้ตรงตามศาสนาเขาเพราะว่าแต่จริงๆอินเดียเขาก็มีหลายหลายหลายศาสนาย่อยนะบางกลุ่มก็เป็นทางฮินดูนะครับทางซิกส์นะครับทาง
อืม ค่ะ อือฮึ
ศาสนาพุทธก็มีนะครับศาสนาเชนก็มีเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เอา matching เรื่องอาหารก่อนอันดับแรก
อือฮึ
นะครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องของการช้อปปิ้ง
ค่ะ
<laughs> นะครับการช้อปปิ้งเนี่ยนะครับก็ถือว่าอย่างในกลุ่ม
อ๋อ
millennial เองเนี่ยเขาก็เดินทางเป็นทริปแรกๆนะครับในชีวิตเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาจะต้องมีการช้อปปิ้งนำของฝากไปฝากญาติๆเขาเยอะ
เขาชอบซื้ออะไร
เพราะเขามี
คนอินเดียชอบอะไรคะ
นะครับคนอินเดียเนี่ยนะครับจริงๆพื้นฐานคล้ายๆในเวลาซื้อคล้ายๆกับคนจีนนะครับแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่โดดเด่นมากก็คือทีวี <laughs> นะเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้านเราเนี่ย
ฮะ อ๋อเหรอคะ
นะครับ หิ้วกันเป็นแบบโอ้โหเป็นเรื่องปกติเลยคือซื้อทีวี LED บ้านเราอะนะครับก็ซื้อไปเป็น
อืม
basic เลยว่ามาเมืองไทยต้องมาซื้อข้อที่หนึ่งคือซื้อทีวีบ้านเรานะครับข้อที่สองเนี่ยคือซื้อพวกยาหม่อง
โอ้ ยาหม่อง
พวกยาหม่องพวกสมุนไพรยาดม
อืมค่ะ
ที่ผมมาตั้งแต่20กว่าปีที่แล้วแล้วนะครับ
อ๋อ
พี่อนุมาผมเคยไปบวชที่อินเดียเมื่อ20กว่าปีที่แล้ว
ค่ะ อะฮะ
นะครับแล้วตอนนั้นเราเป็นพระเราก็ให้เงินไม่ได้เพราะเราไม่มีเงินนะเราไม่ได้พกเงินนะครับเด็กๆที่มาขอบอกว่า
ค่ะ
ไม่เอาเงินไม่เป็นไรเขาพูดแต่เขาพูดภาษาเขานะครับแต่ขอไทยบาล์มแล้วก็งงตอนแรกก็งงว่าเอ๊ะเขาขออะไรเขาบอกเนี่ยเขาขอยาหม่องเพราะว่าเขารู้สึกว่า
อ๋อ
สมุนไพรบ้านเราเนี่ยมันมีกลิ่นมันมี คุณภาพที่
หอม
ดีนะครับเพราะฉะนั้นไทยบาล์มก็ดังตั้งแต่หลายสิบปีที่แล้วจนมาถึงวันนี้พอคนอินเดียเนี่ยเติบโตมาเที่ยวบ้านเราก็จะซื้อพวก ยาดมยาหม่องนะครับสมุนไพรน้ำมันนวดอะไรต่างๆเหล่านี้พวกน้ำมันมวยเนี่ยก็ได้รับความนิยมมากๆแล้วก็เขาเรียกว่าแจกจ่ายง่ายราคาไม่แพงถูกไหมฮะ
อือฮึ ชิ้นเล็กๆอืม
อีกมุมหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของ พวกอัญมณีนะครับอันนี้เราเห็นได้เลยว่าถ้าเรามา
ค่ะ
ไปเดินตามสีลมเดินตาม Jewelry Trade Center เนี่ยจะเห็นคนอินเดีย เกี่ยวข้องกับอัญมณีอยู่แล้วเนาะนะครับ
อือฮึ
กลับไปบ้านเขาก็เหมือนกันเขาก็มองว่าอัญมณีบ้านเราเนี่ยถือว่าเป็น แหล่งที่แบบมีคุณภาพสูง นะครับเพราะฉะนั้นเองเขาก็มีโอกาสก็จะมาซื้ออัญมณีบ้านเรานะครับ
ค่ะ อืม
ซื้อพวกผ้าไหมหรือว่ากางเกงลายช้างอ่ะ <laughs> นะ
อ๋อเอกลักษณ์เอกลักษณ์อืม
อีกแล้วกางเกงลายช้างหรือว่าพวกช้อนเงินช้อนทองอะไรเนี้ยเอาเป็นของฝากของที่ระลึกได้ดี นะครับดังนั้นก็จะมีอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือพวก
ค่ะ
เครื่องสำอางแบบง่ายๆที่เป็นผลิตจากสมุนไพร
อืม
นะครับแล้วก็ที่ฮิตฮิตมากๆเลยพวกเขาเรียกว่าน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวไม่ได้เอาไปทำอาหารนะครับเอาไปทาผิว
อ๋อ อ๋อนี่คือสินค้า
และสุดท้าย
อาอะไรคะ
<laughs> สุดท้ายคือพวกเครื่องปรุงรส อ่า
หมายถึงน้ำปลา ซอส
น้ำปลาเนี่ยไม่ติดอันดับซอสหอยนางรม
พริกผง อ๋อเหรอคะ
นะครับซีอิ๊ว
อ๋อ
ซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาวนะครับแล้วก็พวกซอสมะเขือเทศ
ค่ะ
อันนี้ก็ได้รับความนิยม
อืมค่ะแล้วไม่แน่ใจพวกผลไม้ไทยอย่างทุเรียนหรือว่าทุเรียนทอดกรอบแปรรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยู่ในความสนใจของนักท่องเที่ยวชาวอินเดียไหมคะเพราะเราเมืองเกษตรอะนะคะเราก็มองผลิตผลทางการเกษตรของเราที่จะ ขายให้นักท่องเที่ยวเนี่ยค่ะมีโอกาสไหมคะพี่กิติคะ
ครับก็ติดอันดับ top 10 อยู่เหมือนกันนะครับก็คือหลักๆก็จะเป็นผลไม้แปรรูปแบบแห้งก็คือทุเรียนอบแห้งเนี่ยแหละครับจะติดอันดับ
อา ค่ะ
ครับใช่ครับ
อืมค่ะนี่คือในส่วนของสิ่งที่ชาวอินเดียนิยมชอปปิงซื้อหาฝากกันนะคะคราวนี้ในส่วนของลักษณะกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวคนอินเดียเขาชอบสไตล์ไหนคะ
คนอินเดียถ้าเยอะสุดเลยเนี่ย
อา
ช้อปปิ้งอะมากที่สุดคืออย่างน้อยทุกคนมาจะต้องมีเรื่องของช้อปปิ้งนะครับ
ค่ะ
อันที่สองก็คือมาออกกำลังกาย
มาออกกำลังกายที่เมืองไทยอ๋อ
ออก เล่นกีฬา <laughs> เล่นกีฬาเล่นกีฬาเช่นแน่นอนถ้าแบบกลุ่ม luxury ไปตีกอล์ฟใช่ไหมครับ
อือฮึ
ถ้าเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่หน่อยก็อาจจะตอนนี้เห็นมีแวว หลายหลายพื้นที่เช่นเขาเรียกว่าเล่นเซิร์ฟ
อือฮึ
เล่น surfboard อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มแบบ
โอ้
เด็กรุ่นใหม่หน่อยนะครับ แล้วก็มาออกกำลังกายตามอีเวนต์นะครับเช่นสมมติเรามีอีเวนต์วิ่งหรือว่าวิ่ง trail ต่างๆนะครับก็จะเห็นคนอินเดียเนี่ย
เขาก็มา
เข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะมากนะครับ
อืม อืมค่ะ
อีกอันหนึ่งที่เห็นเต็มเลยนะก็คือ กิจกรรม จะเรียกว่าเป็น cafe hopping นี่ก็เริ่มเยอะนะครับ <laughs> มาแบบพวกเมืองโบราณตามอย่างภูเก็ตอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีเมืองเก่าภูเก็ตนะครับเมืองสงขลาเองผมเพิ่งกลับจากเมืองเก่าสงขลาเองก็เริ่มมีชาวอินเดียเริ่มไปเที่ยวมาบ้างแล้วนะครับก็เริ่มรู้จัก
ค่ะ อืม
ตามพื้นที่ต่างๆของเราอย่างนี้ครับ
ค่ะแล้วในเรื่องของความสนใจในศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิตแบบท่องเที่ยวชุมชนอะนะคะที่ทางประเทศไทยเรากำลังพยายามผลักดันอะนะคะตรงนี้เขาสนใจบ้างไหมคะ
ครับถ้าสนใจท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยนะครับเท่าที่ผมเห็นคือสนใจท่องเที่ยวชุมชนที่เป็นชุมชนในเมือง นะครับมากกว่าชุมชนที่แบบออกไปข้างนอกไกลๆเพราะอาจจะเพราะว่าบ้านเขากับบ้านเราคล้ายๆกัน นะครับจะไม่เหมือนกับชาวยุโรปเนอะที่แบบมาศึกษาวิถีชีวิตแบบท้องถิ่นมากๆนะครับของเขาจะชอบความเชื่อมโยงที่เอ๊ะดูแล้วเอ๊ะเมืองเก่าของบ้านเรามีความเป็น อินเดียผสมกับ
อื
ยุโรปนิดๆอะไรเงี้ยจะดูมีเสน่ห์
ม
นะครับแล้วก็อาจจะมีร้านอาหารร้านกาแฟมีร้านช้อปปิ้งที่
ค่ะ
ดูมีของที่น่าสนใจอย่างตามสินค้าที่ผมได้พูดถึงนะพวกของที่ระลึกอย่างมีอะไรกลุ่มอันนึงคือพวกไม้ช้างแกะสลัก
อืม ค่ะค่ะ
อะไรที่เป็นการแกะสลักเนี่ยบ้านเราจะโดดเด่นมากๆนะครับสำหรับชาวอินเดีย
อืม ค่ะแล้วเวลา
นะเพราะว่าทางนู้นเนี่ยเขาไม่ค่อยทำเยอะละทางนู้นเขาไปทางสายแบบเทคโนโลยีเยอะขึ้นนะครับ
อือฮึ อ๋อค่ะคราวนี้ถ้าเกิดเราจะทำการตลาดชวนคนอินเดียมาท่องเที่ยวเนี่ยต้องเล่นการตลาดออนไลน์หรือต้องทำโพรโมชันโพรโมตกันยังไงคะพี่กิติคะ
ครับแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับก็คือ กลุ่มหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่าเป็นเรื่องของออนไลน์เพราะว่าคนอินเดียใช้ออนไลน์กันเยอะติดอันดับโลกเลยนะครับใช้ออนไลน์
อ๋อ ค่ะ
ก็จะมีแพลตฟอร์มที่เป็นของอินเดียเองด้วยนะครับอยู่พอสมควรนะครับเราก็ต้องเข้าถึงกลุ่มแพลตฟอร์มที่เป็นของเขานะครับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือกลุ่มที่เป็นถ้า
อือฮึ ค่ะ
Luxury เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องติดต่อผ่านบริษัทที่เป็น agent นะครับ agent ไม่ว่าจะเป็นเอเจนซี่เรื่องของงานแต่ง
อืม
นะครับเอเจนซี่เรื่องของพวกทริปเชิงสุขภาพหรือว่า wellness เอง
ค่ะ
นะครับประเทศไทยเองเนี่ยทำการบ้านเอาไว้ดีมากนะครับ
อืม
ใน2เดือนที่แล้วเนี่ยนะครับเราก็มีการไปรถโชว์นะครับไป งาน ที่ อินเดียเลยนะครับเราเรียกว่างานซาเต้นะครับ
อ๋อค่ะ
South Asia Travel and Tourism Exchange เนี่ยในช่วงของประมาณ2เดือนที่แล้วเนี่ยก็ได้รับ เขาเรียกว่าการติดต่อจากกลุ่มที่เป็น Wedding Planner นะครับแล้วก็พวกแพลตฟอร์ม OTA รายใหญ่เช่น East My Trip เนี่ยนะครับก็เป็น OTA เจ้าใหญ่ของทางอินเดีย นะครับก็ได้มาจับมือกัน
ค่ะ
แล้วก็มาสานต่องานที่ภูเก็ตประเทศไทยเราก็เมื่อเดือนก่อนเราก็จัดงาน TTM ที่ภูเก็ตผมก็ไปด้วยนะครับ ก็เห็น
อืม
เอเจนต์จากอินเดียเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
หมายความว่าเราทำได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์เพราะแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกัน ถ้าจับกลุ่ม millennial กลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยก็เน้นออนไลน์ไปเลยนะครับแต่ถ้ากลุ่มจับกลุ่มคนมีตังค์นะบางทีเขาไม่จองเองเขาผ่านเอเจนต์
อ๋อคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราจะดึงนักท่องเที่ยวชาวอินเดียให้เข้ามาในประเทศไทยของเราให้มากขึ้นเราเข้าใจว่าเบื้องต้นที่พี่กิติเล่าให้ฟังอะนะคะ400เที่ยวบินเที่ยวบินละ400คนอันนั้นโอ้โหเรายินดีต้อนรับแต่เราก็อยากได้ทวีคูณนะ600เที่ยวบิน800เที่ยวบินก็ว่าไปในส่วนนี้นะฮะภาครัฐรวมถึงผู้ประกอบการเองเนี่ย
นะครับ ทาง
อยากให้มีกำลังเสริมเข้ามาช่วยยังไงบ้างครับพี่กิติคะ น่าจะทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ครับ ข อพูดเรื่องตัวเลขก่อน 400คูณ400 นี่แสนกว่าคนเลยนะครับ160,000เลยนะ
ใช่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 
เพราะฉะนั้นอันนี้เราตอบโจทย์ได้แล้วว่าแสนกว่าคนเนี่ยมาจากสายกลุ่ม wedding นะครับ อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่เรามีการขับเคลื่อนกันก็คือว่าเราพยายามเพิ่ม เรื่องของสายการบิน นะครับให้มากขึ้นนะครับ
อืม
รวมถึงกลุ่มที่เป็นสายการบินมี
ค่ะ
2 ประเภทนะคือแบบ schedule flight คือว่ามีแบบ flight มาลงเป็นปกติ กับ charter flight คือเหมาเครื่องมานะครับทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองได้ร่วมกับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะหรือว่าทททเนี่ยนะครับก็ได้จับเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ อือฮึ
joint promotion นะครับสำหรับเอเจนต์หรือว่า
ค่ะ
สายการบินที่จะเพิ่มเที่ยวบินให้นะครับก็จะมีการสนับสนุนนะครับค่าใช้จ่ายบางส่วนเพื่อที่จะเรียกได้ว่าอุ้มนักท่องเที่ยวเข้ามา
อืม
เพราะว่าหนึ่งท่านเนี่ยจริงๆแล้วเฉลี่ยนะ ของอินเดียไม่ใช่เฉลี่ยแค่20,000กว่าบาทนะครับเฉลี่ยประมาณ40,000กว่าบาทต่อคน
อ๋อ
เฉลี่ยประมาณ40,000กว่าบาทต่อคนเพราะว่าจะมี
เพราะเขามีทั้งคนรวยคนปานกลางคนรายได้น้อยนะคะอืม
ใช่ครับเราตีกลมๆว่า50,000ต่อคนเนี่ยเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเราดึงมาได้1 ล้านคนเนี่ยก็ได้ถึง50,000 ล้านบาทละที่มาจากประเทศอินเดีย นะครับ
โอ้โฮสุดยอดเลยนะคะนี่คือเป้าใหญ่ของเราเลยนะคะคือต้องคุยกันอย่างงี้นะคะคุณผู้ฟังที่เคารพเราไม่แน่ใจว่าจนถึงปลายปีนี้ประเทศจีนจะให้ประชาชนของเขาออกมาเที่ยวนอกประเทศได้หรือเปล่าอะนะคะอันนี้ยังไม่แน่แต่ประเทศอินเดียตอนนี้เขาเที่ยวได้แล้วเราก็คงต้องรีบเชิญชวนนะคะกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้เข้ามาก่อนนะคะเพราะเรายังมีเป้านะของการหารายได้จากการท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยเราอยู่นะฮะเดี๋ยวโอกาสหน้านะฮะจะขอสัมภาษณ์พี่กิติอีกนะในเรื่องของตลาดท่องเที่ยวฝั่งยุโรปบ้างนะฮะไม่ว่าจะเป็นอังกฤษเยอรมันก็ตามแต่นะฮะคราวหน้านะคะพี่กิติขอรบกวนอีกนะคะ
ยินดีครับพี่โอมาครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณกิติพรศิวกิจนะฮะนายกสมาคมการตลาดท่องเที่ยวไทยค่ะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ